นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Triumph Trident 660 Triumph Trident 660 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ roadster ขนาดกลางจากค่าย Trident ที่ถูกส่งลงแข่งในตลาดรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของไทย Triumph Trident 660 เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมาะกับการขี่ในชีวิตประจำวัน ตัวรถถูกออกแบบด้วยสไตล์ร่วมสมัยทำให้ Triumph Trident 660 ดูเรียบง่ายปราดเปรียวคล่องตัว โดดเด่นด้วยสมรรถนะเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 660 ซีซีรุ่นใหม่ ที่ส่งกำลังสูงสุด 81 แรงม้าที่ 1250 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 64 นิวตันเมตร ที่ 6,250 รอบต่อนาที พร้อมท่อเก็บเสียงด้านเดียวที่ทำให้เสียงทุ้มและคม อันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ 3 สูบของ Triumph ตัวโครงรถผลิตจากเหล็กกล้าแบบ tubular ออกแบบการวางตำแหน่งตามหลักของสรีรศาสตร์ พร้อมแฮนด์บาร์อลูมิเนียมแบบเรียวน้ำหนักเบา ตำแหน่งเบาะนั่งต่ำและกว้าง เพื่อให้เหมาะกับนักบิดมือใหม่ และมือเก่ามากประสบการณ์จึงเป็นเหตุผล ไม่ว่าใครก็สามารถขับขี่ได้อย่างสนุกสนาน ในส่วนของราคา Triumph Trident 660 ราคาเริ่มต้นเพียง 309,000 บาท